สามีแห่งชาติโสดสนิทอีกครั้ง ลั่นยังไม่พร้อมมีรักครั้งใหม่ อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นเป็นจำนวนมากอย่างเคลลี่ ธนะพัฒน์ซึ่งบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าหนุ่มเคลลี่จะอายุเข้าเลขห้าแล้วแต่ความหล่อคงกระพันจนแฟนคลับหลงรักเหมือนเดิมจากที่ทราบว่าเคลลี่นั้นอยู่ในสถานะโสดมาสักระยะแล้วสาวๆก็คงรู้ใช่ไหมว่าคะว่าเคลลี่นั้นเปิดใจหัวใครมาดามใจหรือไม่อย่างไรโดยเรื่องนี้เขาได้เปิดใจบอกว่าก็โสดมาสักพักแล้วเริ่มเปิดใจบ้างหรือยังก็ไม่ได้ปิดครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นพร้อมผ่านมาจะครบปีแล้วแต่ก็ยังช่วงที่ผ่านมาก็ติดโควิดแต่เราก็อยู่กับเพื่อนที่บ้าน พอเปิดล็อกดาวน์แล้วก็มาอยู่แต่ว่ากองถ่ายก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปเจอใครไม่ได้ปิดแต่นะวันนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมการที่จะมีความรักครั้งใหม่ต้องเลือกกว่าจะใช่ว่าอะไรดีคือเราผ่านเรื่องความรักมาเยอะแล้วสำหรับเรื่องความรักนั้นเป็นเรื่องสำคัญแต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับเรื่องความรักเราผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่สำเร็จมาแล้วแล้วก็จะมีความรักอีกครั้งมันก็ยังมีส่วนที่ยังกล้าๆกลัวๆส่วนเรื่องอายุยังไม่ได้กำหนดว่าต้องโตขึ้นไม่ได้กำหนดว่าต้องเท่าไหร่แต่เรื่องนิสัยต้องเข้ากันได้ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับเรื่องสเปคไม่ได้ว่าจะมีต้องสูงต้องเตี้ยผอมอ้วนคือไม่ตายตัว